390,000 905,290 1,205,290
Clear to land runway 16.
Clear to land runway 16 ครับ Foxtrot Foxtrot Alpha
ก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าช่วงนี้สถานการณ์ของโรคโควิดมันกลับมาระบาดอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็เลยต้องให้ความร่วมมือกับทางภาครัฐสักนิดนึงนะครับด้วยการงดเที่ยวงดบินนะครับก็อยู่บ้านนะครับเพื่อลดความเสี่ยงที่จะออกไปติดเชื้อนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพอไม่ได้บินใช่ไหมครับผมก็มีเวลาว่างมากขึ้นเนี่ยก็เลยเข้าไปอ่านคอมเมนต์นะไม่ว่าจะเป็นใน YouTube หรือ Facebook ก็ตามนะครับผมก็เจอว่ามีหลายท่านที่มาคอมเมนต์ว่าแบบอยากจะให้ผมทำคลิปรีวิวนะครับว่าการเรียนขับเครื่องบินเนี่ยมันใช้เวลามากน้อยแค่ไหนนะครับต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะครับค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นนะฮะก็เป็นโอกาสที่ดีเลยครับช่วงนี้เราไม่ได้บินนะครับผมก็เลยถือโอกาสเนี้ยมาทำคลิปนะครับเป็นคลิปให้ความรู้คลิปแรกนะครับของช่องเรานะครับก็จะเป็นการรีวิวนะครับว่าเรียนขับเครื่องบินเนี่ยตั้งแต่วันแรกที่เข้าไปเรียนนะครับจนถึงวันที่เราบินได้แล้วจริงๆเนี่ยนะครับเราใช้เวลามากน้อยแค่ไหนแล้วก็หมดเงินไปเท่าไหร่นะครับอันนี้ผมต้องบอกก่อนนะว่าเนี่ยคลิปนี้ผมรีวิวส่วนตัวนะครับไม่ได้มีใครมาจ้างนะครับให้ผมมารีวิวหรือพูดนะฮะอันนี้เป็นคลิปส่วนตัวจริงๆนะครับก็ขอให้ทุกคนสบายใจได้ว่าทุกอย่างที่ได้ยินในวันนี้นะครับเป็นประสบการณ์ตรงของผมความรู้สึกของผมจริงๆนะครับไม่มีใครมาจ้างผมพูดนะครับผมเชื่อว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะครับผมก็เลยถือโอกาสนี้เล่าให้ฟังทั้งหมดเลยนะครับโอเคงั้นเราเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับคอร์สที่ผมจะรีวิวในวันนี้นะครับมันคือคอร์ส PPL นะครับ PPL เนี่ยย่อมาจาก Private Pilot License นะครับเป็นคอร์สที่เราเรียนมาเพื่อเป็นนักบินส่วนบุคคลนะครับหมายความว่าเราสามารถขับเครื่องบินเองได้นะครับขับให้เพื่อนนั่งได้ขับให้แฟนขับให้ครอบครัวนั่งได้นะครับแต่เราไม่สามารถไปเป็นนักบินพาณิชย์ได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญนะครับใครที่จะเรียนขับเครื่องบินเนี่ยอย่าลืมเลือกคอร์สให้ถูกนะครับว่าจริงๆแล้วคุณอยากเรียนเพื่อไปเป็นอะไรนะครับก็อย่าลืมนะครับตอนนี้สำคัญมากนะครับโอเคผมขออนุญาตเท้าความไปตั้งแต่ผมเริ่มหาข้อมูลเลยแล้วกันนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมเจอในระหว่างการหาข้อมูลว่าแบบเราจะเรียนขับเครื่องบินที่ไหนดีเนี่ยนะครับก็คือข้อมูลมันค่อนข้างน้อยนะครับคำว่าน้อยในที่นี้หมายความว่าไม่ค่อยมีใครมาแชร์ข้อมูลในเชิงลึกว่า เรียนขับเครื่องบินเนี่ยนะครับมันต้องทำอะไรบ้างมันต้องเตรียมตัวยังไงนะครับมันต้องใช้เงินเท่าไหร่กันแน่นะครับอย่างเรื่องของค่าเรียนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะแปะว่าคอร์สเนี้ยกี่บาทนะครับแต่จริงๆอ่ะผมเชื่อว่าไม่ว่าคุณจะเรียนอะไรก็ตามนะครับมันจะมีค่าใช้จ่ายแอบแฝงอยู่ในทุกๆจุดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้ว่าในระหว่างการเรียนมีค่าใช้จ่ายแอบแฝงอะไรอยู่บ้างเนี่ยผมว่ามันก็ทำให้การเตรียมงบประมาณเนี่ยค่อนข้างจะแบบยากเหมือนกันถูกไหม ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับว่าตั้งแต่ก่อนเริ่มเรียนเลยนะครับไปจนถึงผมแบบสามารถบินเดี่ยวได้เนี่ยผมต้องทำอะไรบ้างนะครับผมต้องจ่ายเงินไปเท่าไหร่นะครับผมต้องซื้ออุปกรณ์อะไรบ้างนะครับแล้วก็ประสบการณ์ในแต่ละช่วงเวลาเป็นยังไงบ้างนะครับก็เดี๋ยวจะพยายามเล่าให้ฟังให้ครบถ้วนที่สุดนะครับคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับ ผมท้าความไปนะครับว่าผมเริ่มหาข้อมูลแล้วผมก็ติดต่อไปหลายๆที่นะฮะ สิ่งหนึ่งที่ผมเจอและผมไม่ชอบเลยมากๆเลยก็คือว่าไม่ว่าผมจะโทรที่ไหนก็ตามเขาก็จะพยายามบีบให้ผมไปวางมัดจำค่าเรียนครับซึ่งตรงนี้มันทำให้เรารู้สึกอึดอัดนึกออกไหมบางทีเราแค่ต้องการจะโทรไปสอบถามข้อมูลว่าการเรียนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบลงเอยก็จะทุกคนก็จะแบบพยายามกดดันให้ผมแบบไปวางมัดจำอะไรเงี้ยซึ่งสำหรับเราเองเรายังไม่พร้อมขนาดนั้นเรายังต้องการข้อมูลอยู่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็รู้สึกว่าผมไม่สบายใจนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมเจอก็คือว่าหลายๆที่เนี่ยนะครับเวลาเราไปสอบถามเนี่ยเขาจะบอกว่าตอนเรียนภาคทฤษฎีเนี่ยเรียนที่กรุงเทพนะครับแต่ว่าตอนภาคปฏิบัติหรือตอนเรียนขับเครื่องบินจริงๆเนี่ยต้องไปต่างจังหวัดซึ่งสำหรับตัวผมเองเนี่ยผมมีบริษัทที่ต้องดูแลใช่ไหมผมก็คงทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับก็เลยพยายามหาข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยมาเยอะมากสุดท้ายมันก็ไม่มีที่ไหนตอบโจทย์ผมเลยนะครับจนกระทั่งผมก็เลื่อน Google ไปเรื่อยๆผมไปเจอ Flame Flying Club นะครับผมก็กดเข้าไปอ่านดูครับที่นี่ก็ดูน่าสนใจตรงที่ว่าการเรียนเนี่ยจะเกิดขึ้นที่สมุทรสาครทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคทฤษฎีหรือภาคปฏิบัติก็ตามนะครับซึ่ง สมุทรสาครกับกรุงเทพมันไม่ไกลกันไงผมสามารถเดินทางได้ใช่ปะผมก็เลยแบบน่าสนใจผมก็เลยโทรไปที่ทางสถาบันนะครับตั้งแต่แรกเนี่ยผมโทรไปผมประทับใจเลยเพราะว่าเขาไม่พยายามยัดเยียดให้ผมวางมัดจำอันนี้ผมชอบมากนะครับแล้วผมได้คุยตรงกับทางครูกิจเลยนะครับซึ่งเป็นเจ้าของสถาบันนะฮะทางครูกิจเนี่ยก็บอกผมว่าคุณจะเรียนขับเครื่องบินเนี่ยเคยนั่งเครื่องบินเล็กหรือยังผมก็บอกว่าผมไม่เคยนั่งครับครูอะไรเงี้ยครูก็บอกว่ามันมีหลายๆคนนะที่แบบเคยนั่งเครื่องบินพาณิชย์ลำใหญ่ๆแล้วแบบคิดว่าเครื่องบินเล็กก็น่าจะนั่งได้แต่พอมาเรียนจริงๆแล้วเนี่ยปรากฏว่าแบบกลัวแบบไม่ไหวเมาเวียนหัวอะไรเงี้ยก็เลยเรียนไม่ได้ซึ่งผมเองก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันมีเรื่องแบบนี้ด้วยใช่ไหม ผมก็เลยถามครูว่าแล้วอย่างนี้ผมต้องทำยังไงดีครับครูกิจก็เลยบอกว่าทางสถาบันเนี่ยจัดงานที่ชื่อว่า One Day Pilot ทุกๆเดือนอยู่แล้วนะครับอยากให้ลองมานั่งเครื่องบินเล็กดูก่อนว่าคุณโอเคหรือเปล่าว่าคุณไหวไหมคุณเวียนหัวไหมคุณกลัวหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับถ้าผ่านเรื่องเหล่านี้ได้เนี่ย ก็แปลว่าคุณเรียนได้แน่ๆซึ่งตรงเนี้ยผมบอกนะผมประทับใจมากคือเขาไม่พยายามจะแบบกดดันให้เราต้องไปจ่ายค่ามัดจำหรือวางเงินอะไรเลยอ่ะคือเขาพยายามจะแบบมั่นใจว่าเราแบบเรียนได้จริงๆอะไรเงี้ยผมก็เลยชอบมากนะครับก็เลยเป็นที่มาของการที่ผมเนี่ยไปร่วมกิจกรรม One Day Pilot ของสมาคม Plane Flying Club นะฮะกิจกรรม One Day Pilot เนี่ยนะครับเป็นกิจกรรมที่เปิดให้บุคคลภายนอกครับได้มาลองนั่งเครื่องบินเล็กจริงๆเลยนะฮะขึ้นบินบนฟ้าเลยได้ลองแบบควบคุมคันบังคับเลยนะครับแต่ว่ามีครูการบินขึ้นไปดูแลเรานะซึ่ง โอเคพอผมตัดสินใจที่จะไปเนี่ยผมก็บอกครูกิตว่าโอเคครับผมอยากลองนั่งเครื่องบินเล็กในงาน One Day Pilot อะไรเงี้ยครูกิตก็เลยส่ง list เครื่องบินมาให้ผมนะครับพอผมดูจาก list แล้วเนี่ยแบบโอ้โหมันมีหลายเครื่องใช่ป่ะผมก็ดูแล้วเฮ้ยแม่งเครื่องดูล้ำสุดเลยนะก็คือ Diamond DA40 ผมก็เลยบอกครูกิตว่าครูครับผมเนี่ยอยากเรียนลำเนี้ยแล้วก็ขอนั่งลำนี้เลยแล้วกันครูกิตก็โอเค ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของค่าใช้จ่ายแรกแล้วกันนะครับค่าใช้จ่ายแรกที่ผมจ่ายไปนะครับสำหรับการเริ่มต้นเรียนการบินเลยก็คือค่า One Day Pilot ที่ผมไปนั่งเครื่อง Diamond DA40 นี่แหละนะครับผมจ่ายไป 8,900 บาทนะครับขึ้นไปบินกับครูเบิ้มอยู่ครึ่งชั่วโมงนะครับก็ครูเบิ้มก็พาไปแบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแบบทำ steep turn ซ้าย steep turn ขวาอะไรเงี้ยก็สนุกดีครับแล้วก็พอลงมาเนี่ยผมก็เลยบอกครูกิตว่าครูครับผมไม่เมาไม่เวียนหัวไม่อ้วกไม่กลัวด้วยอะไรเงี้ยผมคิดว่าผมเรียนได้แล้วแหละอะไรเงี้ยครับก็เลยบอกครูกิตว่างั้นขอเรียนขับเครื่องบินกับครูเลยแล้วกันใช่ไหมครูกิตก็บอกว่าเฮ้ยถ้าจะเรียนจริงๆเนี่ยเดี๋ยวครูแนะนำงี้ดีกว่าครูกิตบอกว่าการเรียนขับเครื่องบินนะครับช่วงแรกๆเนี่ยมันเป็นการเรียนพื้นฐานพื้นฐานคืออะไรการเรียน ground control นะครับการแท็กซี่ให้ตรงรันเวย์นะครับการเลี้ยวเข้าไปจอดให้ถูกต้องอะไรเงี้ยการ take off การไต่ระดับลดระดับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาการทำ steep turn นะครับการทำพวก power off power on stall การทำ force landing อะไรพวกเนี้ยซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นพื้นฐานการบินมันยังไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องบินสมรรถนะสูงถ้าไปเรียนเครื่อง Diamond แต่แรกเนี่ยค่าใช้จ่ายมันจะสูงนะเพราะว่า Diamond เนี่ยค่าบินต่อชั่วโมงมันแพงมากอะไรเงี้ยครูกิตก็เลยแนะนำว่าเอางี้ดีกว่าถ้าจะเรียนน่ะช่วงแรกๆเนี่ยตอนเรียนพื้นฐานเนี่ยครูแนะนำให้เรียนเป็นเครื่อง Tecnam ไปก่อนแล้วถ้าเกิดสอบ PPL ผ่านแล้วอยากจะขยับไปบินเครื่องที่มีสมรรถนะสูงขึ้นเนี่ยค่อยไปบิน Diamond ตอนนั้นก็ไม่สายเกินไปอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้ผมประทับใจมากนะครับทุกคนเพราะว่าค่าเรียนเครื่อง Diamond น่ะกับเครื่อง Tecnam มันต่างกันเยอะมากครับแต่ว่าครูกิตเองก็แนะนำว่าไม่จำเป็นต้องไปเรียนแพงขนาดนั้นแต่แรกอะไรเงี้ยซึ่งผมก็เลยประทับใจไงว่าแบบเขาก็ไม่พยายามจะยัดเยียดให้เราต้องจ่ายเงินเยอะๆแต่แรกอะไรเงี้ยครับผมก็เลยถามครูครับว่าไอ้เครื่อง Tecnam มันหน้าตาเป็นยังไง <laughs> ครูกิตก็พาไปดูใช่ปะผมก็เลยบอกว่าเอางี้แล้วกันผมขอลองนั่งเครื่อง Tecnam อีกรอบนึงแล้วกันก็ Tecnam ปีกบนเนี่ยครึ่งชั่วโมงเนี่ยผมจ่ายไป 4,900 บาทนะครับก็เป็นค่าใช้จ่ายที่2นะครับที่ผมจ่ายไปนะครับก็เหมือนเดิมฮะขึ้นไปกับครูเบิ้มก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับบินขึ้นไป take off เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา steep turn ซ้าย steep turn ขวา power off power on stall อยู่บนฟ้าอะไรเงี้ยก็ครึ่งชั่วโมงปุ๊บก็ลงมาก็บอกครูกิตว่าเครื่องนี้ผมก็โอเคครับครูผมบินได้อะไรเงี้ย ก็เลยตกลงกันนะครับว่าผมจะเรียนเครื่อง Tecnam ปีกบนไปก่อนนะครับจนกว่าจะสอบ PPL ได้แล้วหลังจากสอบ PPL ได้เนี่ยจะขยับไป บินเครื่องที่สมรรถนะสูงขึ้นเดี๋ยวค่อยว่ากันก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมผมถึงตัดสินใจเรียนเครื่อง Tecnam ปีกบนนะครับตอนนั้นนะครับพอผมตกลงกับครูกิตว่าผมจะเรียนเครื่อง Tecnam ปีกบนใช่ไหมมันก็จะมีกระบวนการถัดไปก็คือว่าทางสถาบันเนี่ยก็จะต้องส่งผมไปตรวจร่างกายเป็นสิทธิการบินก่อนนะครับการตรวจร่างกายสิทธิการบินเนี่ยสามารถทำได้2ที่นะฮะก็คือที่โรงพยาบาลภูมิพลนะฮะกับโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับแต่ว่าผมเองเนี่ยเลือกที่จะไปโรงพยาบาลกรุงเทพเพราะว่าตรงนั้นแบบใกล้บ้านผมมากกว่านะครับก็เป็นที่มาที่ไปของค่าใช้จ่ายที่3ครับผมค่าใช้จ่ายของการตรวจร่างกายเพื่อเป็นสิทธิการบินนะครับผมซึ่งค่าใช้จ่ายตรงนั้นเนี่ยอยู่ที่ 13,800 บาทครับทุกคนค่าใช้จ่ายตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นค่าใช้จ่ายพื้นฐานที่คุณต้องจ่ายแน่ๆถ้าคุณไปตรวจร่างกายเป็นสิทธิการบินนะครับแต่ว่าถ้าทางคุณหมอเนี่ยตรวจเจออะไรบางอย่างที่จำเป็นต้องตรวจซ้ำหรืออ่านผลอะไรบางอย่างแล้วแบบไม่ชัวร์ต้องส่งไปตรวจอะไรบางอย่างเพิ่มเติมเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติมขึ้นมานะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันแล้วแต่ว่าแบบเราต้องตรวจอะไรเพิ่มหรือเปล่านะครับแต่ว่าโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยคุณต้องจ่ายแน่ๆ 3,800 บาทครับโอเคหลังจากนั้นพอทางคุณหมอตรวจร่างกายเราเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีการส่งผลนะครับมาที่บ้านเราชุดหนึ่งนะครับแล้วก็ส่งไปที่ทางสถาบันชุดหนึ่งนะครับทางสถาบันเนี่ยก็จะแนบผลตรวจร่างกายของเราเนี่ยครับแล้วก็ส่งไปที่สำนักงานการบินพลเรือนนะครับเพื่อจะลงทะเบียนให้เราเป็นสิทธิ์การบินอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับตรงนี้ก็คือเรียบร้อยละของขั้นตอนการตรวจร่างกายนะครับหลังจากที่เราแบบตรวจร่างกายผ่านแล้วเนี่ยนะครับเราก็ถือว่าเราเป็นสิทธิ์การบินได้แล้วนะครับเราก็จะเล่มมาเล่มหนึ่งนะครับเป็นบัตรประจำตัวสิทธิ์การบินนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเราได้เป็นสิทธิ์การบินอย่างเต็มตัวแล้วนะครับก็ถึงเวลาที่ต้องจ่ายค่าเล่าเรียนครับทุกคนถ้าทุกคนสังเกตนะก็คือว่ากว่าผมจะจ่ายค่าเล่าเรียนเนี่ยก็คือหลังจากที่ผมตรวจร่างกายผ่านแล้วได้เล่มสิทธิ์การบินแล้วคือตรงนี้ฮะเป็นจุดที่ผมประทับใจอีกจุดหนึ่งก็คือว่าทางสถาบันเนี่ยไม่พยายามจะแบบเก็บเงินผมก่อนเลยนะครับคือเขาต้องแบบมั่นใจว่าผมจะได้เรียนจริงๆอ่ะเขาถึงจะเก็บเงินผมนะครับตรงนี้ก็เป็นหนึ่งความประทับใจที่ผมอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังนะโอเคมาว่ากันเรื่องค่าเรียนแล้วกันนะครับค่าเล่าเรียนคอร์ส PPL นะครับด้วยเครื่องเทคนัมปีกบนจำนวน 40 ชั่วโมงนะครับอยู่ที่ 390,000 บาทนะครับ ทีนี้ 40 ชั่วโมงเขานับยังไงนะครับ 40 ชั่วโมงเนี่ยนับจากเวลาที่เครื่องยนต์ทำงานครับทุกคน พอเราสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับก็เริ่มนับเวลาใช่ไหมพอดับเครื่องยนต์ก็หยุดเวลา ก็นับเวลากันแบบนี้แหละนะครับให้ครบ 40 ชั่วโมงนะครับส่วนการเรียนภาคทฤษฎีนะครับก็จะไม่รวมอยู่ใน 40 ชั่วโมงนี้นะครับเพราะว่าทางสถาบันเนี่ยก็จะมีสอนเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับก็เราเรียนเราไม่เข้าใจก็กลับไปเรียนซ้ำได้เรื่อยๆไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับซึ่งผมจะไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะครับว่าภาคทฤษฎีเรียนอะไรบ้างนะครับต้องมาเรียนเองแล้วเดี๋ยวจะรู้นะครับพอเราจ่ายค่าเรียนแล้วเนี่ยก็จะมีหนังสือที่เราต้องซื้อ 2 เล่มนะครับผมแนะนำให้มีนะเพราะว่าการมีหนังสือให้เราอ่านทบทวนเนี่ยมันช่วยให้เราแบบพัฒนาได้เร็วขึ้นจริงๆนะครับหนังสือ 2 เล่มเนี่ยนะครับมันเป็นหนังสือเจฟเฟอร์สันนะครับราคา 4,500 บาทนะครับผมแนะนำให้ซื้อแล้วกันนะครับพอมีหนังสือเรียนแล้วนะครับผมก็ต้องซื้อหูฟังใช่ไหมจริงๆแล้วทางสถาบันเนี่ยเขามีหูฟังให้ยืมใช้นะแต่แบบนึกออกไหมเราเป็นนักบินเรากะว่ายังไงเราต้องขับไปเรื่อยอยู่แล้วอ่ะมีส่วนตัวก็น่าจะสะดวกกว่าอะไรเงี้ยครับผมก็เลยไปมองหาหูฟังที่เหมาะสมกับเราอะไรเงี้ยหูฟังนักบินที่ผมใช้อยู่เนี่ยผมเลือกใช้เป็น Bose A20 นะครับหรือ A20 ก็ได้นะครับแล้วแต่ใครจะเรียกนะครับถามว่าทำไมผมใช้ Bose A20 นะครับที่ผมเลือกใช้เพราะว่าผมไปดูคลิปการบินนะไม่ว่าจะเป็นเมืองไทยหรือต่างประเทศก็ตามอ่ะส่วนใหญ่นักบินเขาจะใช้หูฟังรุ่นนี้กันนะครับรวมถึงพอมาที่สถาบันเนี่ย ครูทุกคนก็ใช้หูฟังรุ่นนี้ผมก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะดีว่ะผมก็เลยตัดสินใจที่จะซื้อหูฟังรุ่นนี้ใช้นะครับปัญหาของ Bose A20 คือมันไม่มีขายในเมืองไทยครับทุกคนผมเข้าเว็บไซต์ของอัศวโสพลน่ะซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่าย Bose ในประเทศไทยอ่ะผมก็หาไม่เจอว่ามันมีขายอ่ะทุกคนจะสั่งซื้อจากต่างประเทศตอนนั้นก็ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดฮะเขาล็อกดาวน์ไม่มีการบินอะไรแบบดูมันเป็นเรื่องลำบากมากอะไรเงี้ยผมก็เลยต้องใช้วิธีการไป search หาพวกหูฟังมือสองอะไรเงี้ยก็โชคดีครับผมไปเจอหูฟัง Bose ของนักบินท่านหนึ่งแล้วกันนะครับสภาพดีมากใช้น้อยมากเลยนะครับในราคา 30,000 บาทครับหลังจากที่ผมมีหูฟังแล้วเนี่ยนะครับอุปกรณ์ต่อไปที่ผมซื้อก็คือ iPad mini ครับมันดูเหมือนไม่จำเป็นใช่ไหมคือ iPad mini เนี่ยผมซื้อมาเพื่อลงแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Navigation Pro ครับทุกคนซึ่งแอปนี้มันมีประโยชน์มากครับทุกคนมันช่วยให้เราวางแผนการบินได้แบบสะดวกนะครับแล้วก็ในระหว่างบินเองเนี่ยเราก็สามารถใช้มันเป็นอุปกรณ์สำรองได้นะครับ คือผมพูดตรงๆเลยว่ามันแบบมันใช้ง่ายกว่าอุปกรณ์มาตรฐานบนหน้าจออีกอะสามารถดูพิกัดได้เลยว่าเราอยู่ห่างจากสนามบินเท่าไหร่อยู่ที่องศาไหนอะไรเงี้ยมันดูง่ายมากๆนะครับแต่ยังไงซะนักบินเนี่ยก็ควรจะต้องพึ่งพาอุปกรณ์ของเครื่องบินเป็นหลักนะครับส่วน iPad เนี่ยเอาไว้อำนวยความสะดวกเฉยๆนะครับไม่ได้ใช้เป็นอุปกรณ์หลักนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับแอปเนี่ยมันยังสามารถบันทึกเส้นทางการบินของเราระหว่างทางได้ด้วยนะครับซึ่งพอเราบินกลับมาแล้วเนี่ยเราเอามาดูย้อนหลังเราจะรู้เลยว่าแบบช่วงไหนเราบินตรงช่วงไหนเราบินเลื้อยเป็นงูอะไรเงี้ยครับคือผมจะบอกว่าการบินให้ตรงเนี่ยมันยากมากนะการที่เรามีแบบแอปตัวเนี้ยที่คอย track ให้เรามาดูย้อนหลังว่าช่วงไหนเราบินเบี้ยวบินไม่ตรงอะไรเงี้ยมันก็ช่วยให้เราพัฒนาความสามารถในการบินของเราได้ดีขึ้นด้วยนะครับผมก็เลยแนะนำว่าถ้าใครจะเรียนขับเครื่องบินเนี่ยควรจะมี iPad แล้วก็แอป Navigation Pro ติดตัวไว้ครับผมโดย iPad mini เนี่ยผมซื้อเป็นมือ 2 มานะราคา 8,000 บาทเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมต้องใช้มันแบบสมบุกสมบันน่ะแล้วก็แบบน่าจะไม่ได้ถนอมมันมากเพราะว่าต้องหิ้วขึ้นเครื่องบินไปไหนมาไหนกับผมตลอดอะไรเงี้ยก็เลยแบบซื้อมือ 2 ก็ได้แล้วก็ลงแค่แอป Navigation Pro ไปตัวเดียวพอแอปอื่นผมไม่ลงเลยนะครับส่วนแอป Navigation Pro เนี่ยต้องจ่ายเป็นรายปีครับทุกคนปีละ 2,500 บาทนะครับก็ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่ 7 และ 8 นะครับก็คือ iPad mini แล้วก็แอป Navigation Pro นะครับอุปกรณ์ถัดไปนะครับที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงนะว่ามันจำเป็นสำหรับการเรียนขับเครื่องบินนะครับก็คือกล้อง GoPro นะครับกับ Mic Adapter นะครับสองอันนี้มันสำคัญยังไงนะครับกล้อง GoPro เนี่ยเราไม่ได้เอามาแบบถ่ายรูปลงโซเชียลสวยๆนะแต่กล้อง GoPro เนี่ยมันสามารถเอาไว้ติดในห้องโดยสารนะครับเอาไว้ดูว่าในระหว่างที่เราบินหรือเรียนเนี่ยนะครับเราได้ทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่านะครับเราสามารถเอามาดูย้อนหลังได้เพื่อที่เราจะได้เห็นข้อผิดพลาดของตัวเองแล้วก็ปรับปรุงให้ดีขึ้นใน flight ต่อๆไปนะครับส่วนเจ้า Mic Adapter เนี่ยนะมันใช้ต่อกับระบบหูฟังของเครื่องบินนะครับเราจะสามารถบันทึกนะครับเสียงพูดคุยในห้องนักบินได้นะครับรวมถึงเสียงที่ Air Traffic Control เนี่ยติดต่อสื่อสารกับเราด้วยนะครับ
Hotel Foxtrot Alpha identify ค่ะ Position 28 mile north Proceed to November Point Runway 16 ค่ะ Descend to 2,500 feet.
Proceed to November Point runway 16, descend to 2,500 feet, Hotel Foxtrot Alpha.
ตรงนี้เนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยในระยะยาวนะครับ เพราะว่าเราเอามา replay ฟังเนี่ยเราจะรู้เลยว่าแบบเราติดต่อสื่อสารเป็นยังไงนะครับ เรา read back ครบไหมนะครับเขาสั่งให้เราทำอะไรบางอย่างที่เขาสั่งมาแล้วเราแบบฟังไม่ทันหรือฟังไม่ออกเนี่ยเราสามารถเอามา replay ให้ครูการบินฟัง แล้วก็บอกเราได้ว่าคำสั่งนี้นะเขาสั่งให้เราทำอะไรนะครับแล้วเราทำถูกไหมอะไรเงี้ยตรงนี้มีประโยชน์มากนะครับ ผมก็เลยอยากจะแนะนำว่าถ้าใครจะเรียนขับเครื่องบินเนี่ยควรจะมีกล้อง GoPro แล้วก็ไอ้ mic adapter นะครับเอาไว้บันทึกเสียงในห้องนักบินนะครับ อันนี้ผมมองว่าจำเป็นนะสำหรับใครที่คิดว่าไม่จำเป็น อันนี้ก็ข้ามไปแล้วกันนะครับ โดยกล้อง GoPro เนี่ยนะที่ผมซื้อมาใช้ก็คือ GoPro 8 นะครับ GoPro 8 เนี่ยตอนที่ผมซื้อมันราคา 13,900 บาท แต่ตอนนี้มันมี GoPro 9 ออกมาแล้ว แต่ผมไม่แน่ใจว่า GoPro 9 อ่ะมันต่อ mic adapter แล้วอัดเสียงได้หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ อันนี้ผมเล่าให้ฟังในมุมผมแล้วกันว่าผมซื้อเป็น GoPro 8 นะครับ 13,900 บาทนะฮะแล้วก็เจ้าตัว Mic Adapter เนี่ยผมซื้อมา 2,000 บาทนะครับนั่นก็คือค่าใช้จ่ายที่ 9 กับ 10 ที่เราต้องจ่ายไปนะครับพอเรามีอุปกรณ์เหล่านี้แล้วเนี่ยนะครับก็พร้อมเรียนแล้วนะครับเราก็เรียนเลยฮะ40 ชั่วโมงบินเนี่ยเราก็เรียนไปกับครูนะครับเริ่มต้นครูก็จะพาเราแบบทำ ground control นะฮะก็คือฝึกแท็กซี่บนรันเวย์ให้ตรงครับคือมันไม่ง่ายนะทุกคนคือกว่าจะแท็กซี่ตรงเนี่ยใช้เวลานานนะครับถ้าคุณควบคุมเครื่องบินบนพื้นไม่ได้ดีเนี่ยตอน take off เนี่ยคุณอาจจะตกรันเวย์ได้นะครับหรือตอน landing เนี่ยคุณอาจจะแบบเป๋จนแบบออกนอกรันเวย์ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นพื้นฐานหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันนะครับที่ทางสถาบันเน้นนะครับว่าลูกศิษย์จะต้องแบบ ground control แม่นๆก่อนถึงจะแบบพาขึ้นไปบินนะครับก็พอเราบินนะฮะก็ต้องเรียนเรื่องของการ take off นะครับเรื่องของการ landing นะครับ
ถีบขวาไปให้สุดครับ ถีบไปอีกดู speed นะสำคัญที่สุดดีครับ speed นะ speed สนาม speed สนามดีฮะ สวยคืนตรงเลเวลดี รอตกเลยละตกเลยละสวย ไปครับเป็นไงเจ๋งวะ <laughs> ตื่นเต้นมากเลย เออหัวใจนี่ตึ๊บตึ๊บเลยต้องอย่างนั้นแหละอ่ะ
เรื่องของท่าทางการบินมาตรฐานนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา steep turn ซ้าย steep turn ขวา power off power on stall นะครับรวมถึงเรื่องของการทำ force landing นะฮะในกรณีที่แบบเกิดเหตุฉุกเฉินเครื่องยนต์ดับเราจะลงจอดยังไงอะไรเงี้ยก็จะมีการเรียนการสอนแบบเนี้ยนะฮะ
เยี่ยม ไป
ก็ต้องทำซ้ำไปซ้ำมาจนชำนาญนะครับแล้วก็พอเราเริ่มบินคล่องแล้วเนี่ยก็จะมีการบินเดินทางนะครับซึ่งตอนที่ผมเรียนบินเนี่ยจริงๆมันก็มีความโชคร้ายนิดนึงตรงที่ว่ามันเป็นช่วงโควิดรอบแรกนะครับคือสนามบินต่างๆเนี่ยเขาก็ปิดให้บริการเราก็เลยแบบไม่ค่อยมีทางเลือกมากนักนะครับครูการบินก็จะพาเราบินไปสนามบินใกล้ๆนะครับหัวหินอู่ตะเภานะครับโพธารามหนองค้อบางพระก็อยู่แถวๆนี้ฮะบินไปบินมานะครับเพื่อให้เรารู้ว่าการบินเดินทางต้องทำอะไรบ้างนะครับต้องติดต่อสื่อสารกับหอบังคับการบินยังไงนะครับเวลารับคำสั่งมาต้องปฏิบัติยังไงตรงนี้ก็จะมีการเรียนการสอนอยู่ใน 40 ชั่วโมงบินนี้นะครับพอผมเรียนไปถึงชั่วโมงที่ 30 เนี่ยทางครูเนี่ยก็เริ่มปล่อยให้ผมบินเดี่ยวนะครับการบินเดี่ยวครั้งแรกของผมเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากครับก็คือ take off จากสนามบินเบสโซเชียนใช่ไหมแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับไปวนนะฮะแล้วก็กลับมา landing ที่เดิมก็ถือว่าตรงนั้นเนี่ยเราบินเดี่ยวได้ละใช่ไหมครับหลังจากนั้นก็จะมีการฝึกซ้อมท่าบินมาตรฐานที่เคยเรียนมานะครับให้เราเชี่ยวชาญนะครับแล้วก็ปล่อยบินเดี่ยวเพื่อเพิ่มความมั่นใจสลับกับบินเดินทางไปสนามบินใกล้ๆนะครับจนครบ 40 ชั่วโมงบินแล้วเนี่ยนะครับทางสถาบันก็จะพิจารณาว่าเราพร้อมไหมนะครับซึ่งถ้าเราพร้อมแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะส่งเราไปสอบ PPL นะครับซึ่งการสอบ PPL เนี่ยมันจะมี 2 หัวข้อ หัวข้อที่ 1 ก็คือสอบภาคทฤษฎีนะครับตอนที่ผมสอบเนี่ยผมไปสอบที่ตึก IT Square หลัก4นะครับซึ่งสำนักงานการบินพลเรือนเขาตั้งอยู่ที่นั่นนะครับผมก็ไปสอบที่นั่นนะครับพอสอบผ่านแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีการนัดสอบภาคปฏิบัตินะครับซึ่งของ Plane Flying Club เนี่ยการสอบภาคปฏิบัติเนี่ยเราจะต้องบินไปสอบที่สนามบินหัวหินนะครับโดยจะมี checker จากสำนักการบินพลเรือนมาสอบเราที่หัวหินนะครับการสอบก็ไม่มีอะไรมากครับก็ทำแบบที่เราเรียนมานะครับโดย checker จะสั่งให้เราทำท่าทางการบินต่างๆนะครับเราก็ทำตามที่เขาบอกนะครับตรงนี้ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงฮะก็ลงมานะครับก็จะมีการสรุปผลกันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าสอบผ่านนะครับทางสถาบันเนี่ยก็จะต้องส่งเราไปตรวจร่างกายซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งการตรวจร่างกายครั้งนี้เนี่ยเขาเรียกกันว่าการตรวจร่างกายเพื่อปลดสถานะสิทธิการบินนะครับคือฟังดูน่ากลัวนะแต่จริงๆมันก็คือการเปลี่ยนสถานะของเราอ่ะจากสิทธิการบินนะครับไปเป็นนักบินแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 4,790 บาทครับทุกคนคือมันจะถูกกว่าครั้งแรกเพราะว่ามันเป็นแค่การตรวจซ้ำนะฮะตรงนี้ก็เป็นค่าใช้จ่ายที่11นะครับหลังจากเราตรวจร่างกายเสร็จแล้วเนี่ยก็เช่นเคยครับทางโรงพยาบาลก็จะส่งผลการตรวจร่างกายมาที่เราชุดหนึ่งนะฮะแล้วก็ส่งไปที่ทางสถาบันนะครับทีนี้พอเรามีผลตรวจร่างกายแล้วนะครับเราสอบผ่านแล้วเนี่ยนะครับทางสำนักงานการบินพลเรือนเนี่ยเขาก็จะออกเล่ม PPL ให้เรานะครับค่าใช้จ่ายของการออกเล่มเนี่ยมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับเป็นค่าใช้จ่ายลำดับที่12นะครับ ซึ่งพอถึงตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็ถือว่าเราเป็นนักบินเต็มตัวแล้วใช่ไหมครับเพราะว่าเราแบบสอบผ่านแล้วเรามีเล่ม PPL แล้วนะครับมาถึงตรงนี้เนี่ยนะครับผมคำนวณค่าใช้จ่ายไว้นะก็คือ 485,290 บาทครับทุกคนคือตรงนี้เนี่ยนะครับผมจะบอกว่าพอคุณมี 40 ชั่วโมงบินแล้วเนี่ยถามว่าคุณบินเดี่ยวไปไหนมาไหนได้ไหมผมบอกได้เลยว่ามันยังไม่ได้ครับทุกคนคือบินรอบๆสนามบินที่เคยเรียนเนี่ยคุณบินได้แน่ๆนะครับบินไปสนามบินใกล้ๆอย่างเช่นหัวหินเนี่ยคุณไปได้แน่ๆเพราะว่าตอนเรียนคุณไปบ่อยนะครับแต่ถามว่าณเวลานั้นน่ะให้ผมบินไปสนามบินที่ต้องใช้ประสบการณ์มากขึ้นแบบชุมพรสุราษฎร์เชียงรายอย่างเงี้ยผมไม่มั่นใจฮะผมไม่สามารถบินเดี่ยวไปไกลๆขนาดนั้นได้แน่นอนนะครับเพราะว่าเหมือนเรายังประสบการณ์น้อยอยู่อะไรเงี้ยครับอันนี้ก็แล้วแต่บุคคลนะคือบางคนเนี่ยเขามาเรียนเพราะว่าแบบอยากจะแค่เติมความฝันของตัวเองคือการบินเดี่ยวรอบสนามบินหรือในบริเวณใกล้ๆสนามบินเขาอาจจะพอใจแล้วก็ได้ตรงนี้เราก็ไม่ว่ากันนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมไม่ได้อยากหยุดอยู่แค่นั้นผมอยากจะแบบเป็นนักบินที่สามารถเอาเครื่องบินบินไปสนามบินไหนก็ได้ในประเทศนี้โดยที่แบบเรามั่นใจว่าเราบินได้เราสามารถ landing ได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการซื้อชั่วโมงบินเพิ่มครับเพื่อเก็บประสบการณ์ใช่ไหม ผมก็เลยซื้อชั่วโมงบินเพิ่มครั้งแรกเนี่ยผมซื้อไป 20 ชั่วโมงผมก็กะว่าบินสักสัปดาห์ละ2ชั่วโมงอยู่ได้10สัปดาห์ก็โอเคอะไรเงี้ยปรากฏว่าผมเติมไป 20 ชั่วโมงเนี่ยผมใช้หมดภายใน 1 เดือนฮะเพราะว่าแบบผมสนุกกับการบินมากเลยผมแบบบินทุกสัปดาห์แล้วบินไกลขึ้นเรื่อยๆไปแบบเชียงรายอย่างเงี้ยไปแบบชุมพรอย่างเงี้ยครับก็คือสนุกมากครับมันก็เลยหมดเร็วใช่ไหมพอหมดปุ๊บก็เลยเติมเพิ่มอีก 20 ชั่วโมงครับ 140,000 ครับผมก็เติมอย่างเงี้ยไป3 ครั้งครับทุกคนสรุปก็คือผมเรียนการบินเสร็จ 40 ชั่วโมงใช่ไหมผมเติมชั่วโมงบินไปอีก 3 ครั้งครั้งละ 20 ชั่วโมงนะครับก็เป็น 60 ชั่วโมงใช่ไหมคือใน 60 ชั่วโมงเนี่ยผมทำอะไรบ้างนะครับผมก็แบบชวนครูฮะบินเดินทางเพื่อเก็บประสบการณ์นะครับลองไปสนามบินใหม่ๆนะลองไปฟังวิธีการติดต่อสื่อสารของแต่ละสนามบินดูครับเพราะว่าแต่ละที่ก็จะมีวิธีการบริหารจัดการ traffic ไม่เหมือนกันคำสั่งต่างๆเนี่ยก็จะแบบหลากหลายอะไรเงี้ยคือตรงเนี้ยพอเราบินไปเรื่อยๆครับประสบการณ์การบินเราก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นตามชั่วโมงบินของเราใช่ไหมเราก็จะมีความมั่นใจมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ นอกจากนี้แล้วนะครับก็ยังมีการจับคู่บินกับเพื่อนๆนักบินของผมแก๊งสีกุมารนะทริปใหญ่ที่สุดที่เราไปกันก็คือทริปภูเก็ตนะฮะก็คือเป็นครั้งแรกเลยนะฮะที่เราจับคู่กันนะครับโดยผมเนี่ยบินคู่กับพี่บอยนะครับส่วนก้าวบินคู่กับบูมนะฮะก็ถือว่าเป็นทริปแรกเลยแล้วกันนะครับที่เราได้รับโอกาสจากครูให้บินไปสนามบินที่เราไม่เคยไปมาก่อนไปกันเองนะครับโดยไม่มีครูไปด้วยแล้วก็เราทำสำเร็จด้วยนะครับก็ทริปนั้นเนี่ยเป็นทริปสนุกมากเลยคือเราบินจากเบสโซเชียนนะฮะไปแบบสุราษฎร์เติมน้ำมันที่สุราษฎร์แล้วก็บินจากสุราษฎร์ไปที่ภูเก็ตแอร์พาร์คนะครับที่ภูเก็ตแอร์พาร์คเนี่ยถ้าใครเคยดูคลิปก่อนหน้านี้จะเห็นว่ามันเป็นสนามบินที่รันเวย์เป็นหญ้านะครับก็เป็นครั้งแรกที่พวกเราได้ landing สนามบินที่เป็นสนามหญ้านะครับก็แบบเป็นประสบการณ์ใหม่ๆได้คุยกับ Air Traffic Control ใหม่ๆอะไรเงี้ยเราก็จะมีประสบการณ์ใหม่ๆมากขึ้นอะไรเงี้ยขากลับนะครับเราก็ออกจากภูเก็ตแอร์พาร์คบินไปชมอ่าวมาหยานะครับไปเกาะพีพีนะครับไปดูทะเลแหวกนะฮะแล้วก็อ้อมไปทางกระบี่นะฮะจากกระบี่ก็ย้อนกลับมาที่สุราษฎร์ธานีเพื่อเติมน้ำมันนะครับพอเติมน้ำมันที่สุราษฎร์ธานีเสร็จปั๊บเราก็บินตรงจากสุราษฎร์กลับมาที่เบสโซเชียนนะครับผมจำได้ว่าผมกลับมาถึงเบสโซเชียนน่ะชั่วโมงผมครบ100พอดีถึงตรงนี้เนี่ยนะครับผมมีชั่วโมงบินครบ100นะครับรวมกับตอนเรียนนะ ถามว่าผมมั่นใจไหมตอนนี้ผมมั่นใจแล้วผมก็คุยกับครูกิตว่าตรงนี้ผมบินครบ100ชั่วโมงแล้วถ้าคราวหน้าผมขอบินเดี่ยวไปเชียงรายครูโอเคไหมอะไรเงี้ยครูกิตบอกว่าได้ตอนนี้ครูมั่นใจแล้วว่าแบบแก๊งสี่ยอดกุมารเนี่ยสามารถบินเดี่ยวไปไหนมาไหนได้แล้วอะไรเงี้ยครับผมก็เลยจะถือว่าตรงนั้นเนี่ยนะครับชั่วโมงที่100เนี่ยเป็นจุดที่ผมมั่นใจแล้วว่าผมบินเดินทางได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะให้พูดว่าจ่ายเงินไปกี่บาทกว่าจะสามารถบินได้เนี่ยผมก็เลยจะขอตอบว่าตั้งแต่ก่อนเรียนนะฮะจนถึงผมมั่นใจว่าผมบินเดี่ยวได้เนี่ยนะครับผมจ่ายเงินไปทั้งหมด 95,290 บาทแล้วกันนะครับพอถึงตรงนี้จริงๆมันไม่ถึงล้านนะหลายๆคนแบบชอบทักผมเนี่ยเรียนขับเครื่องบินเนี่ยโอ้หมดไปกี่ล้านแล้วเนี่ยจริงๆแล้วตั้งแต่ก่อนเริ่มเรียนน่ะจนถึงวันที่ผมมั่นใจว่าผมบินเดี่ยวไปไหนมาไหนได้เนี่ยมันไม่ถึงล้านนะครับมัน 95,290 บาทนะครับ หลังจากผมบินครบ100ชั่วโมงแล้วเนี่ยผมก็เริ่มแบบอัปเกรดเครื่องบินไปบินเครื่องที่มันสมรรถนะสูงขึ้นนะครับผมก็เติมไปอีก 300,000 บาทนะครับ 300,000 บาทนี้ผมก็เอาไว้เรียนเครื่อง Tecnam ปีกล่างนะครับ Tecnam ปีกล่างมันก็เหมือนกับ Tecnam ปีกบนนั่นแหละเพียงแต่ว่าปีกมันย้ายไปอยู่ตรงใต้ท้องนะครับมันจะได้ความเร็วมากขึ้นนะครับแล้วก็มีความกระฉับกระเฉงมากขึ้นมันจะบินมันขึ้นนั่นเองนะฮะแล้วก็ผมใช้เวลา5ชั่วโมงในการบินกับครูครูก็ปล่อยให้ผมบินเดี่ยวได้นะครับผมก็บิน Tecnam ปีกบนปีกล่างไปอีกระยะหนึ่งนะครับจนผมอยากจะไปบินเครื่องสีที่นั่งนะฮะผมก็เลยไปบินเครื่อง Piper นะครับเครื่อง Piper เนี่ยผมใช้เวลา fam กับครูเบิ้มอีก5ชั่วโมงนะครับก็ถึงปล่อยเดี่ยวได้นะครับซึ่งมันก็จะ cover อยู่ในชั่วโมงล็อตสุดท้ายที่ผมเติมไปอีก 300,000 เนี่ยนะครับไอ้ 300,000 ที่ผมเติมไปล่าสุดทุกวันนี้ก็ยังอยู่นะยังไม่หมดนะครับ ก็สรุปนะฮะว่าค่าใช้จ่ายตั้งแต่แรกจนถึงวันนี้นะฮะของผมเนี่ยผมจ่ายไปแล้ว 1,205,290 บาทครับทุกคน ก็ไม่รู้นะว่าถือว่ามากหรือน้อยนะครับ มันก็คงแล้วแต่แต่ละคนนะว่าจะคิดเห็นกับมันยังไงนะครับ แต่สำหรับผมเองเนี่ยต้องบอกว่าผมชอบการบินมาก แล้วก็ผมก็แบบใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กนะว่าผมอยากจะขับเครื่องบินเป็นนะฮะ ก็เลยรู้สึกว่าที่จ่ายไปมันคุ้มนะฮะ มันทำให้ผมแบบได้เติมเต็มความฝันในวัยเด็กของผมนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะฮะจะช่วยให้ทุกคนมีไอเดียนะครับว่าการเรียนขับเครื่องบินเนี่ยมันต้องทำอะไรบ้าง มันต้องมีกระบวนการยังไงบ้าง แล้วก็ค่าใช้จ่ายในแต่ละจุดเป็นเท่าไหร่นะครับ ถ้าชอบแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องผมไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ใครมีไอเดียอะไรอยากจะแลกเปลี่ยนกัน อยากจะถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ผมตอบทุกคนอยู่แล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ดูกันมาจนจบนะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะฮะสำหรับใครที่อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ ลองคอมเมนต์มาบอกได้นะครับ ถ้าผมมีความรู้มากพอนะครับ แล้วก็มีเวลาเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแน่นอนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ดูเรื่อยๆครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ